สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นนะฮะต่อสัปดาห์แจกเป็นแสนนะครับต่อบิลเราให้แน่ๆอยู่แล้ว 0.7% ครบจบในที่เดียวเลยสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาได้นะครับเราจะไปที่ฟุตบอลเอเรเวซีลีกเนเธอร์แลนด์นะครับสปาร์ต้ารอตเทอร์ดัมเจอทเวนเต้นะฮะคู่นี้ราคาเปิดมาทเวนเต้ต่อครึ่งลูกนะ ผลงานเจอกันมา6เกมหลังล่าสุดทเวนเต้ทีมเยือนดีกว่าชนะไป3มีเสมอก็3เกมนะสปาร์ต้ารอตเทอร์ดัมไม่เคยชนะทเวนเต้เลยเว้ย6เกมหลังนะ มาดูสปาร์ต้ากันหน่อย ฟอร์ม10เกมหลังล่าสุดชนะ5เสมอ1แพ้ไป4เกมถือว่าฟอร์มใช้ได้นะครับบวก6เกมเสมอ1แล้วก็ เสียไป3เกมเองว่ะ 65% นะเย่าเยือนถือว่าสปาร์ต้าช่วงหลังเล่นดีนะ แล้วก็สปาร์ต้าในบ้าน10เกมหลังล่าสุดมีชนะ5เสมอ1แพ้ไป4เกมนะ ในบ้านก็ใช้ได้นะบวกไปแล้ว4เกมเสมอ2เสีย4ก็ 50-50 นะถือว่าสปาร์ต้าเขาจะไม่ธรรมดานะอัตราการบวกถือว่าใช้ได้เลย ผลงานของทเวนเต้10เกมหลังล่าสุดอุ้ยผลงานดีว่ะ ไป6เกมหลังล่าสุดชนะทุกเกมเลยแล้วก็6เกมหลังล่าสุดเย่าเยือนนี่บวกทุกเกมด้วยนะ รวมแล้ว10เกมหลังล่าสุดเสียไป3นะบวกไปถึง7เกมอัตราการบวกถึง 70% นะโอ้ตัวเลขดีนะฟอร์มดีว่ะทเวนเต้ ฟอร์มดีจริง10เกมหลังล่าสุด ผลงานทเวนเต้เกมเยือน10เกมหลังมีชนะ4เสมอ3แพ้3 3เกมหลังบวกทุกเกมเลยแต่รวมแล้ว10เกมหลังเกมเยือนเนี่ยมันดีขึ้นก็จริงแต่โดยรวม10เกมหลังนี่บวกไป4เสียไป6นะ 40% แต่ทเวนเต้ตัวเลขเจ้าเยือนแม่งดีมากช่วงหลัง6เกมนะ บอลแม่งกำลังดีขึ้นเนาะ ราคาเปิดมาทเวนเต้ต่อครึ่งลูกนะ 1.91 ต่อปป 1.68 คู่นี้เชียร์ทเวนเต้ทีมเยือนดีกว่าผลงานเจอกันมาไม่เคยแพ้ด้วยแล้วก็ผลงานดีนะครับช่วงหลังตัวเลขสวยจัดทเวนเต้ทีมเยือนได้เลย ส่วนคู่ที่2ไปที่ฟินแลนด์ยักษ์โคเน่นนะครับคอตคูล่าเจอซาปานะฮะก็คู่นี้หลักคะแนนใกล้เคียงนะเจ้าบ้าน12ทีมเยือนอันดับ6นะราคาเปิดมาเสมอเท่านั้นนะครับ6อันดับว่ะไม่ใกล้เท่าไหร่อะเนาะ <laughs> 6เกมหลังล่าสุดคู่ที่เจอกันมานะครับคอตคูล่าเจ้าบ้านดูดีกว่านะชนะไป2เกมนะครับแล้วก็มีเสมอกัน มีอะไรเนี่ย ซันปาเหรอไม่ใช่แล้วก่อนอันนี้ฟอร์มของคอสคูล่า10 เกมหลังว่ะมาดูคอสคูล่าก่อน คอสคูล่าฟอร์ม10 เกมหลังล่าสุดมีชนะ3เสมอ1แพ้6นะโอ้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะเย่าเยือนแล้วก็บวกไปแค่2 เกมเองเสียไปละถึง6 เกมนะตัวเลขไม่ค่อยดีนะครับมาดูผลงานของคอสคูล่าในบ้านหน่อย คอสคูล่าในบ้าน10 เกมหลังล่าสุดชนะ3เสมอ3แพ้ไป4 เกมนะฮะ10 เกมหลังล่าสุดบวก3เสียไป5 เกม คอสคูล่าไม่ค่อยบวกเลยว่ะฟอร์มไม่ค่อยดีอ่ะ มาดูซาปากันหน่อย10 เกมหลังล่าสุดซาปาชนะ4เสมอ2แพ้ไป4 เกมทรงๆนะบวก2 เกมเสมอ1เสียไป4 เกมอัตราการบวกแค่ 33% ทีมเยือนก็ถือว่าเย่าเยือนไม่ดีนะ ฟอร์มของซาปาเกมเยือน10 เกมหลังชนะ4เสมอ3แพ้3อ๋อเกมเยือนดูดีขึ้นนะครับ10 เกมหลังล่าสุดซาปาบวกไป5เสียไป2อัตราการบวกอยู่ที่ 60-70% ไป ดูแล้วทีมเยือนน่าเชียร์ไปเนาะ อันดับคะแนนดีกว่าด้วยผลงานตัวเลขช่วงหลังดีกว่านะ ราคาเปิดมาเสมอนะครับทีมเยือนได้ 1.87 นะอยู่เจ้าบ้านได้ 2.03 คู่นี้จัดทีมเยือนดีกว่าโอกาสเสมอสูงก็จริงนะแต่โอกาสคิดว่าทีมเยือนดูเลื่อมๆกว่าจัดซาปาได้เลยทีเด็ด2คู่ที่ชอบตามกันได้คู่แรกสปาร์ต้าเจอทเวนเต้ทเวนเต้ฟอร์มดีจริงนะช่วงหลังก็บุกดีด้วยแล้วก็ไม่เคยแพ้สปาร์ต้าเลยนะครับส่วนคู่ที่2นะคอสคูล่าเจอซาปาผมว่าซาปาดูดีนะครับราคาเสมอเองจัดทีมเยือนได้นะฮะวันนี้ชอบก็ตามกันมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ